เรารู้ถึงเงียบสงบเธออาจไม่ได้อยู่คนเดียวเสียงดนตรีข้างกับกองจะมีพี่ตอมลองเธอมาหลับต่ออยู่เหนือมองตาไหมนั้นจะลองทำสิ่งที่ห่าง
คำสาปของจดหมายที่ไม่ได้ส่งเมษายนนักเขียนสาวผู้หลงใหลในเรื่องราวลึกลับได้รับมรดกเป็นบ้านเก่าแก่หลังหนึ่งจากป้าที่เพิ่งเสียชีวิต บ้านหลังนี้อยู่ห่างไกลจากเมืองใหญ่ตั้งอยู่ท่ามกลางป่าเขาที่เงียบสงบและน่าสะพรึงกลัว เมื่อเข้ามาในบ้านเมษารู้สึกถึงความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านไปทั่ว เธอเดินสำรวจห้องต่างๆด้วยความระมัดระวังจนกระทั่งมาพบกับห้องหนังสือเก่าแก่ที่เต็มไปด้วยหนังสือเล่มหนาและเครื่องเรือนโบราณ ในขณะที่กำลังไล่สายตามองไปตามชั้นหนังสือเมษาก็พบกล่องไม้เก่าๆที่ซ่อนอยู่หลังชั้นหนังสือใบหนึ่งกล่องไม้สลักลวดลายประหลาดและดูเหมือนจะเก่าแก่กว่าเฟอร์นิเจอร์อื่นๆในห้องนี้มากด้วยความอยากรู้อยากเห็นเมษาจึงเปิดกล่องไม้ออกและพบจดหมายสีเหลืองซีดซ่อนอยู่ภายในจดหมายฉบับนี้ถูกผูกไว้ด้วยริบบิ้นสีดำผุพังและมีตราประทับไปรษณีย์ที่ดูเก่าแก่เมื่อเปิดอ่านจดหมายเมษาก็รู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัวเนื้อหาของจดหมายเต็มไปด้วยความรักและความเศร้าโศกของชายหนุ่มคนหนึ่งที่เขียนถึงหญิงสาวคนรักแต่สิ่งที่น่ากลัวกว ห้านั้นคือวันที่เขียนจดหมายนั้นตรงกับช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง หากเจ้าได้รับจดหมายฉบับนี้หมายความว่าข้าได้จากไปแล้วคำพูดในจดหมายทำให้เมษารู้สึกถึงความเย็นยะเยือกที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกายเธอรู้สึกได้ถึงความเศร้าโศก และความเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่ในตัวอักษรแต่ละตัวคืนนั้นเมษานอนไม่หลับเธอฝันร้ายถึงชายหนุ่มในจดหมายเขาปรากฏตัวขึ้นที่หน้าต่างห้องนอนของเธอใบหน้าซีดเซียวและดวงตาที่ว่างเปล่าจ้องมองมาที่เธอด้วยความเศร้าโศกคืนนั้นเมษานอนไม่หลับเธอรู้สึกถึงความเย็นยะเยือกที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย เธอพยายามจะหลับตาลงแต่ภาพของชายหนุ่มในจดหมายก็วงเวียนอยู่ในหัวไม่ไปไหนเธอได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ดังมาจากมุมห้องเหมือนมีใครบางคนกำลังกระซิบชื่อของเธอ เมื่อลืมตาขึ้นมาเมษาก็พบว่ามีเงาของชายคนหนึ่งยืนอยู่ที่หน้าต่างเงานั้นสูงใหญ่ และบิดเบี้ยวใบหน้าของเขาไม่มีดวงตาจมูกหรือปากมีเพียงรอยยิ้มที่กว้างและน่ากลัวพิมพ์ เงาเอ่ยชื่อของหญิงสาวในจดหมายออกมาเบาๆเมษาร้องออกมาด้วยความตกใจเธอพยายามจะลุกขึ้น จากเตียงแต่ร่างกายของเธอเหมือนถูกตรึงไว้กับที่เธอรู้สึกตัวชาไปทั้งตัว เงาค่อยๆเดินเข้ามาใกล้เตียงของเมษามันยื่นมือออกไปแตะที่ใบหน้าของเธอเมษารู้สึกถึงความเย็นเยือกแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายเธอพยายามจะร้องขอความช่วยเหลือแต่เสียงของเธอเหมือนหายไปทันใดนั้นเองเงาก็หายไปและห้องก็กลับมามืดมิดเหมือนเดิมเมษารู้สึกถึงความโล่งใจเล็กน้อยแต่ความกลัวก็ยัดงอคงอยู่เมษาใช้เวลาหลายคืนนอนไม่หลับเธอรู้สึกเหมือนมีสายตาคอยจับจ้องเธออยู่ตลอดเวลาเธอได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาในยามค่ำคืนและเห็นเงาประหลาดเคลื่อนไหวผ่านหน้าต่างห้องนอนวันหนึ่งเมื่อเมษากำลังสำรวจห้องสมุดเก่าแก่เธอพอ บอหนังสือเล่มหนึ่งที่ดูเก่าและผุกร่อนหนังสือเล่มนี้วางอยู่บนชั้นหนังสือที่สูงที่สุด และมีฝุ่น ก่อหนาจนอ่านตัวอักษรไม่ค่อยออกด้วยความอยากรู้อยากเห็นเมษาก็หยิบหนังสือเล่มนั้นลงมาพลิกดูหน้ากระดาษอย่างระมัดระวังภายในหนังสือเต็มไปด้วยสัญลักษณ์ประหลาดและคาถาโบราณที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน ในที่สุดเมษาก็พบประโยคหนึ่งที่ทำให้เธอขนลุกซู่ไปทั้งตัวผู้ใดครอบครองจดหมายฉบับนี้จะต้องแบกรับคำสาปเมษารู้สึกถึงความกลัวอย่างรุนแรงเธอรีบปิดหนังสือเล่มนั้นและวางกลับไปที่เดิมแต่ความกลัวก็ยังคงอยู่กับเธอ ความกลัวของเมษายนทวีความรุนแรงขึ้น เรื่อยๆทุกคืน เธอได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากห้องต่างๆในบ้านเสียงกระซิบแผ่วเบาเสียงร้องไห้คร่ำครวญและเสียงเดินเบาๆที่ค่อยๆเข้ามาใกล้เตียงของเธอภาพวาดบนผนังเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทุกๆคืนภาพของดอกไม้ที่เคยสวยงามกลายเป็นภาพใบหน้าที่บิดเบี้ยวภาพของท้องทะเลที่สงบกลายเป็นภาพมหาสมุทรที่โหมกระหน่ำภาพเหล่านี้เปลี่ยนแปลงไปตามอารมณ์ของเมษายนที่เต็มไปด้วยความกลัวและความหวาดระแวงเมษายน เริ่มเห็นเงาประหลาดเคลื่อนไหวไปมาในบ้านเงาเหล่านั้นไม่มีรูปร่างที่แน่นอนบางครั้งเป็นเงาของคนบางครั้งเป็นเงาของสัตว์ประหลาดเงาเหล่านั้นมักจะปรากฏตัวขึ้นในที่ที่ไม่คาดคิดและหายไปอย่างรวดเร็วในระหว่างวันเมษายนพยายามหาทางที่จะหนีจากบ้านหลังนี้เธอโทรศัพท์ไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆและญาติพี่น้องแต่ไม่มีใครเชื่อในสิ่งที่เธอเล่าให้ฟังพวกเขาคิดว่าเมษากำลังจินตนาการไปเองความกลัวของเมษายนทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆทุกคืนเธอได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากห้องต่างๆในบ้านเสียงกระซิบแผ่วเบาเสียงร้องไห้คร่ำครวญและเสียงเดินเบาๆที่ค่อยๆเข้ามาใกล้เตียงของเธอภาพวาดบนผนังเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทุกๆคืนภาพอของดอกไม้ที่เคยสวยงามกลายเป็นภาพใบหน้าที่บิดเบี้ยวภาพของท้องทะเลที่สงบกลายเป็นภาพมหาสมุทร พระที่โหมกระหน่ำภาพเหล่านี้เปลี่ยนแปลงไปตามอารมณ์ของเมษาที่เต็มไปด้วยความกลัวและความหวาดระแวงอเมษาเริ่มเห็นเงาประหลาดเคลื่อนไหวไปมาในบ้านเงาเหล่านั้น ไม่มีรูปร่างที่แน่นอนบางครั้งเป็นเงาของคนบางครั้งเป็นเงาของสัตว์ประหลาด เงาเหล่านั้นมักจะปรากฏตัวขึ้นในที่ที่ไม่คาดคิดและหายไปอย่างรวดเร็ว ในระหว่างวันเมษาพยายามหาทางที่จะหนีจากบ้าน หลังนี้เธอโทรศัพท์ไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆและญาติพี่น้องแต่ไม่มีใครเชื่อในสิ่งที่เธอเล่าให้ฟังพวกเขาคิดว่าเมษากำลังจินตนาการไปเองเมษายนตัดสินใจที่จะไม่ปล่อยให้ความกลัวควบคุมชีวิตเธออีกต่อไปเธอต้องทำลายคำสาปที่ผูกติดอยู่กับจดหมายฉบับนี้ให้ได้เธอหยิบหนังสือเล่มเก่าที่พบในห้องสมุดขึ้นมาอ่านอีกครั้งคำอธิบายเกี่ยวกับพิธีกรรมโบราณ ทำให้เธอรู้สึกหวาดกลัวแต่เธอก็ไม่มีทางเลือกอื่น คืนนั้นเมษายนเตรียมทุกอย่างตามขั้นตอน ในหนังสือเธอจุดเทียนสีดำเรียงรายรอบห้อง และนำจดหมายฉบับนั้น มาวางไว้ตรงกลางห้องเธอเริ่มท่องคาถาโบราณที่เขียนอยู่ในหนังสือด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือทันใดนั้น เองห้องก็สั่นสะเทือนเล็กน้อย และลมพัดแรงจนเทียนดับวูบไปหมดห้องมืดสนิทมีเพียงแสงจันทร์สลัวที่ส่องผ่านหน้าต่างเข้ามาเมษารู้สึกถึงความเย็นเยือกแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายเธอได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ดังขึ้นมาจากทุกทิศทุกทาง อย่าทำแบบนี้ เสียงนั้นกระซิบเมษารู้ว่านั่นคือเสียงของทาราเขาพยายามจะขัดขัด วางไม่ให้เธอทำลายคำสาปฉันต้องทำแบบนี้ เมษากล่าวเสียงแข็ง เพื่อที่คุณจะได้หลุดพ้นจากความทุกข์ ทันใดนั้นเองเงาของทาราก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าเมษาเงาของเขามีขนาดใหญ่ และน่ากลัวกว่าที่เคยใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวไปด้วยความโกรธแค้นทาราพุ่งเข้าหาเมษาด้วยความเร็วสูงเมษารีบหลบหลีกแต่ก็ไม่ทันเธอถูกทาราผลักจนล้มลงกับพื้น อย่ามายุ่งกับข้า ทาราร้องตะโกนด้วยน้ำเสียงที่น่ากลัวเมษารู้สึกกลัวมาก แต่เธอก็ไม่ยอมแพ้เธอตั้งสติ และคิดถึงคาถาที่ได้ท่องมาเธอเริ่มท่องคาถาอีกครั้งด้วยเสียงที่ดังขึ้น เรื่อยๆแสงสีขาววาบขึ้นมาทั่วห้องเงาของทาราสั่นไหวอย่างรุนแรง และค่อยๆจางหายไปหลังจากทำลายจดหมายเมษาก็รู้สึกถึงความโล่งใจเล็กน้อยแต่ความรู้สึกนั้นก็หายไปอย่างรวดเร็วเมื่อเธอมองไปรอบๆห้องเธอพบว่าทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในคืนนั้นเมษานอนไม่หลับอีกครั้งเธอรู้สึกถึงความเย็นเยือกแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายเธอได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ดังขึ้นมาจากทุกทิศทุกทางเสียงกระซิบนั้นไม่ใช่เสียงของทาราอีกต่อไปแต่เป็นเสียงของผู้คนมากมายที่กำลังร้องไห้คร่ำครวญเมษารู้สึกกลัวจนแทบขาดใจเธอพยายามจะลืมตาขึ้นมาแต่เปลือกตาก็หนักอึ้งเธอพยายามจะขยับตัวแต่ร่างกายของเธอเหมือนถูกตรึงไว้กับที่ทันใดนั้นเองเธอรู้สึกถึงลมหายใจที่ร้อนแรงพัดผ่านใบหน้าของเธอเธอพยายามจะหันไปมองแต่ก็ทำไม่ได้เธอรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย เหมือนมีใครบางคนกำลังทรมานเธอเมษายนตื่นขึ้นมาในห้องที่มืดมิดเธอพยายามจะลุกขึ้น แต่ร่างกายของเธอเหมือนถูกตรึงไว้กับที่เธอรู้สึกได้ถึงความเย็นเยือกแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายเธอพยายามจะตะโกนขอความช่วยเหลือแต่เสียงของเธอเหมือนจะหายไปทันใดนั้นเองเธอได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ดังขึ้นมาจากทุกทิศทุกทางเสียงกระซิบนั้นไม่ใช่เสียงขององค์คนแต่เป็นเสียงที่น่ากลัวเหมือนเสียงของสัตว์ร้ายเสียงกระซิบนั้นพูดถึงความตายความสิ้นหวังและความมืดมิด เมษารู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังมองเธออยู่เธอหันไปมองรอบๆแต่ก็ไม่เห็นอะไรเธอพยายามจะหลับตาลงแต่ภาพที่เห็นในความฝันก็ยังคงวงเวียนอยู่ในหัวของเธอเมษายนตื่นขึ้นมาในห้องที่มืดมิดเธอพยายามจะลุกขึ้นแต่ร่างกายของเธอเหมือนถูกตรึงไว้กับที่เธอรู้สึกได้ถึงความเย็นเยือกแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายเธอพยายามจะตะโกนขอความช่วยเหลือแต่เสียงของเธอเหมือนจะหายไปทันใดนั้นเองเธอได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ดังขึ้นมาจากทุกทิศทุกทางเสียงกระซิบนั้นไม่ใช่เสียงของคนแต่เป็นเสียงที่น่ากลัวเหมือนเสียงของสัตว์ร้ายเสียงกระซิบนั้นพูดถึงความตายความสิ้นหวังและความมืดมิด เมษารู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังมองเธออยู่เธอหันไปมองรอบๆแต่ก็ไม่เห็นอะไร เธอพยายามจะหลับตาลงแต่ภาพที่เห็นในความฝันก็ยังคงวงเวียนอยู่ในหัวของเธอเมษายนตื่นขึ้นมาในห้องที่มืดมิดเธอพยายามจะลุกขึ้น แต่ร่างกายของเธอเหมือนนอถูกตรึงไว้กับที่เธอรู้สึกได้ถึงความเย็นเยือกแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายเธอพยายามจะตะโกนขอความช่วยเหลือแต่เสียงของเธอเหมือนจะหายไปทันใดนั้นเองเธอได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ดังขึ้นมาจากทุกทิศทุกทางเสียงกระซิบนั้นไม่ใช่เสียงของคนแต่เป็นเสียงที่น่ากลัวเหมือนเสียงของสัตว์ร้ายเสียงกระซิบนั้นพูดถึงความตายความสิ้นหวังและความมืดมิดเมษารู้สึกว่ามีบางสิ่งบอก หางอย่างกำลังมองเธออยู่เธอหันไปมองรอบๆแต่ก็ไม่เห็นอะไรเธอพยายามจะหลับตาลงแต่ภาพที่เห็นในความฝันก็ยังคงวงเวียนอยู่ในหัวของเธอเมษายนตื่นขึ้นมาในห้องที่มืดมิดเธอพยายามจะลุกขึ้น แต่ร่างกายของเธอเหมือนถูกตรึงไว้กับที่เธอรู้สึกได้ถึงความเย็นเยือกแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายเธอพยายามจะตะโกนขอความช่วยเหลือแต่เสียงของเธอเหมือนจะหายไปทันใดนั้นเองเธอได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ดังขึ้นมาจากทุกทิศทุกทางเสียงกระซิบนั้น ไม่ใช่เสียงของคนแต่เป็นเสียงที่น่ากลัวเหมือนเสียงของสัตว์ร้ายเสียงกระซิบนั้นพูดถึงความ มาตายความสิ้นหวังและความมืดมิดเมษารู้สึกว่า มีบางสิ่งบางอย่างกำลังมองเธออยู่เธอหันไปมองรอบๆแต่ก็ไม่เห็นอะไรเธอพยายามจะหลับตาลงแต่ภาพที่เห็นในความฝันก็ยังคงวงเวียนอยู่ในหัวของเธอเมษารู้ว่าเธอต้องทำอะไรสักอย่างเธอไม่สามารถปล่อยให้ตัวเองอยู่ในสถานการณ์แบบนี้อีกต่อไปเธอจำได้ถึงคำพูดของนักโบราณคดีที่บอกว่าจดหมายฉบับนี้เชื่อมโยงกับพิธีกรรมโบราณเมษารีบวิ่งไปที่ห้องสมุดและหยิบหนังสือเล่มนั้นขึ้นมาอีกครั้งเธอเริ่มอ่านคาถาโบราณที่เขียนอยู่ในหนังสืออย่างตั้งใจ เธอหวังว่าคาถานี้จะช่วยให้เธอเอาชนะความกลัวและสิ่งชั่วร้ายที่ตามหลอกหลอนเธอ เมื่ออ่านจบคาถาเมษารู้สึกถึงพลังงานบางอย่างไหลผ่านร่างกายของเธอเธอหันไปมองรอบๆห้องและพบว่าห้องทั้งห้องสว่างไสวขึ้นมา ทันใดนั้นเองเงาของชายหนุ่มก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าเธออีกครั้งแต่ครั้งนี้เขาไม่ได้มีสีหน้าโกรธแค้นแต่กลับมีสีหน้าที่เศร้าสร้อย ขอโทษนะเมษาชายหนุ่มกล่าวด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายเธอเมษารู้สึกสงสารชายหนุ่มเธอเข้าใจว่าเขาต้องทนทุกข์ทรมานมานานแค่ไหนเมษารู้ว่าเธอต้องทำอะไรสักอย่าง เธอไม่สามารถปล่อยให้ชายหนุ่มต้องทนทุกข์ต่อไปได้อีกแล้ว เธอตัดสินใจที่จะช่วยเหลือเขาเธออ่านคาถาอีกครั้งแต่ครั้งนี้เธออ่านด้วยความเมตตาและความเห็นอกเห็นใจแสงสีขาววาบขึ้นมาอีกครั้งและเงาของชายหนุ่มก็ค่อยๆจางหายไปเมษารู้สึกโล่งใจเธอได้ปลดปล่อยชายหนุ่มให้เป็นอิสระแล้วเมษากลับไปใช้ชีวิตตามปกติแต่เธอก็ยังคงรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างเธอเริ่มเห็นเงาประหลาดเคลื่อนไหวไปมาในมุมมืดของบ้านเธอได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาที่เรียกชื่อของเธอในยามค่ำคืนเมษารู้ว่าเงาเหล่านั้นไม่ใช่ชายหนุ่มคนเดิมแต่เป็น วิญญาณอื่นๆที่ถูกจองจำอยู่ในบ้านหลังนี้เมษารู้ว่าเธอต้องทำอะไรสักอย่างเธอตัดสินใจที่จะกลับไปที่ห้องสมุดและศึกษาเกี่ยวกับคาถาโบราณเพิ่มเติมเธอหวังว่าจะพบวิธีที่จะกำจัดวิญญาณเหล่านี้ให้หมดสิ้นไปเมษากลับไปที่บ้านหลังเก่าพร้อมกับนักโบราณคดีพวกเขาทำพิธีกรรม เพื่อขับไล่วิญญาณชั่วร้ายออกจากบ้านหลังจากการต่อสู้ที่ยาวนานพวกเขาก็สามารถขับไล่วิญญาณเหล่านั้นออกไปได้สำเร็จเมษากลับมาใช้ชีวิตตามปกติเธอรู้สึกโล่งใจ ที่ได้กำจัดคำสาป และวิญญาณชั่วร้ายออกไปจากชีวิตของเธอเธอตัดสินใจที่จะเขียนหนังสือเล่าเรือ องค์ราวที่เธอได้พบเจอเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับผู้อื่นเมษารู้ว่าประสบการณ์ที่เธอได้รับได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอไปตลอดกาล เธอได้เรียนรู้บทเรียนชีวิตที่สำคัญและเธอจะไม่มีวันลืมเรื่องราวของจดหมายลึกลับฉบับนั้น